พลุ พลุเดี๋ยวอัดพลุให้ดูนะ เดี๋ยว2026
พลุครับพลุครับ
ฉลาด นี่ไงรีเจ้นท์อยู่นี่
ไม่เล่น ฉันแค่จะอัดวิดีโอ วู้ เวลาที่ทุกคลิปเปิดในมกราคมของปีทุกปี คือจะบอกว่า Happy New Year แล้วก็ตามด้วยชื่อปี ด้วยเลขของปีนะใน คลิปที่อยู่ในมกราคมอ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมกราคมแล้ว6 นาทีสุดท้าย ตากล้องเข้ามากันเรื่อยๆ ขอบคุณมากที่ Happy New Year กับผม Happy New Year เหลือแค่5 นาทีสุดท้ายนะครับทุกคน
ใช่ดิ
กำลังอัดวิดีโออยู่เนี่ย
เหรอ
วิดีโอจุดพลุ ในปี 2026 นะ
2026
ไม่เสียงมันแปลกมีคนตดเลยเนี่ย โอ๊ย แล้วมันไม่ใช่มันเพื่อ ใครแล้วมันไปทางนั้น แล้วมันไปทางนั้นอ่ะ ไปก่อน ได้ดูอย่างเต็ม โอ้ มันได้เคาะเลย ไม่อยู่ใกล้มาก จริงๆมันอยู่ใกล้มากเลยนะ แต่แค่มันแบบพอดูในคลิปแล้วมันสามารถมอง 3D ได้แบบผมไหม พลุน่าจะหมดแล้วมั้ง โอเค ว่าอย่างเหรอ แต่พลุของเรา หมดแล้วเฮ้ยอย่างนี่ Happy New Year 3 นาทีสุดท้าย โอเค บ๊ายบายก่อนนะ3 นาทีสุดท้าย